ครับพี่น้องครับ โอ้ จะ ม่มมาฮอด60เด้งเลยว่าหน้าม่มมาฮอดปานนี้ได้เจ้านะ โอ้ ได้ผู้พามาไอ้คลิปเจ้ายังไม่ให้ผมนะไอ้คลิป อ๋อ แมนแมน
ว่าเขาบุกพ่อแล้ว
ของเขาของเขา ไอ้หอมนั่นน่ะนะ
หอมละ จำได้แล้วไป
น้องหอมนั่นน่ะ
หอมเธอ
ไปหาเล่นสไลเดอร์กันบนเด็กน้อย ห่วยเพลงมันวันนี้อดใจได้อยู่หรือแต่เนี้ย เอ็นแหละโอ้ โอ้ โอ้แต่แทน ได้ยินเด็กน้อยซุ่มนั่นว่าอู้คันรุ่นเดียวกันเรียบร้อยแล้วคุณเนี่ยเลย โอ้นี่ไปแล้วถามกันว่าปล่อยแล้วไปปล่อยแล้วไป อยู่อีกบ่โดนหรอกเนี่ย ลงไป โอ้ใส่รองเท้าลงมาเถอะ ได้ไอ้คิมโชว์ขึ้นมาดู บาดพุ่งแห้งไหลคนข้างหน้าหลุดหมดเลย ไอ้ย้อย บาดคนข้างหน้ารถหมดเลยบุล่ะ โอ้เจ้ากันเลย โอ้ ทำตัว
เร็วเร็วเร็วทำเร็วเร็วเร็วมากันว่าอันเพื่อนนั่นเพื่อนอาบแค่
โอ้เงี้ยเงี้ย
โดนมาตามตัวหัวผมเริ่มหัว
นี่ก็มีความสุขนะครับ <laughs> เด็กน้อย แดนเซอร์เขาทำกันเรื่องนั้นนะ <laughs> โอ้ เอ้า โอ้บักเต้บักเดียมันนั่นไปได้เบิดวะเนี่ย มันที่ว่าไปเล่นในสไลเดอร์ โอ้คนมาเต็มเลยว่ะ โอ้คนหลายครับคนหลาย โอ้ ขนาดแรง ขนาดระดับตำบลเนี่ย ครับถือว่าโอเคเลยครับ <laughs> มีโคโยตี้โชว์ <laughs> เออตาเนียนเด็กน้อยมึงยอมปะ มึงไหนน่ะพูดล่ะยืนเต้นอยู่หม่องสไลเดอร์ป่ะน่ะ อืม
กินเหล้าเนี่ย อันนี้มันกินเหล้าเนี่ย กินเหล้าเนี่ย ไม่ต้องห่วง ไปหน่อยถ้ากินเหล้ามันจะบ่ค่อยอ่ะ
<laughs>
นมนี่ผมมีอะไรหรอกเลย สู้ยัง
เหมือนนะโอ้เดียบัก บอดบักเต้พูนยังขึ้นไปถึงหมดแล้วครับ เด็กน้อย <laughs> โอ้เย็นดีครับน้ำ เวลาพอเฒ่าได้เล่นน้ำสบายใจแล้ว โอ้แรงอ่ะพี่เอก
จะไปเปลี่ยนพาลง เปลี่ยนพาไหมลงไปเขาเดียวแล้วก็เลี้ยวเลยแล้วอ่ะ ผมก็เลี้ยวแล้วผมเลี้ยวเลย
หอม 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 เอาเบียร์มาเสียมเนี่ย อันเนี้ย <laughs> เอ้ยหอมหอมมาต้องมาไอ้พวกนี้โรคจิต หอมจะเข้ามาไอ้เตือนมาก่อนนะ
ไม่ต้องกลัวพ่ออยู่นี่ แล้วมาจะ
<laughs>
พ่ออยู่ไม่ต้องกลัว
พวกนี้บ่ได้กลับบ้านหลายเดือนแล้วหอมอย่ามาใกล้บ้าน
อย่ามาครับสิครับสิ
ว้ายแต่เนียนคาบลงไปกินในน้ำเหมือนนั้นน่ะ ไหนเอามาชิมดูมันเป็นอีหยังนั่นน่ะ ถืออยู่น่ะ
เอาได้แท้เลยนะ
แต่เค็มจวบนะ
ปักไว้
<laughs>
คุยเอก็มาอะไรก็ไม่รู้
รีบไปพวกนี้อันตรายเร็วๆรีบไปหอม
โอ้โหนมแค่อันตันเลย นมน่ารักน่าชังแค่อันตัน
ไอ้
นมอะไรก็ไม่รู้ โอ้เห็นนมแล้วอดใจไม่ไหวแค่อันตัน อันตัน
โอ้ย เท่าละเท่าลามกจกเป็ด
อายุ60อายุ15เลยอ่ะ เห็นนมอ่ะ
โอ้ ตายตายตาย
เห็นนมอ่ะอายุ60อายุ15เลยอ่ะ แค่อันตัน
ป้าสุมนั่นขึ้นไปหายเลยวะ เต้เดียววะ
อยู่มันอยู่
ไปเล่นชิงช้าพุ่นวะอันปักโอลนซาพุ่นอ่ะ
ไปถ่ายให้อย่างเนี้ย
ปาดเดี๋ยวเพื่อนเอามาส่งน้องไปสร้างทำสุ่มสร้างอันนั้นจังไหนวะแท้ทีมดีลงมาก่อน โอ้ย แม่นบ่แม่นบักเดียววะ โหนอยู่นั่นน่ะ เออบอนโหนอยู่ โอ้เพิ่น โยงเสียกไปถึงต้นไม้ใหญ่ครับเฮ็ดเป็นโอลนซาเป็นชิงช้าไปล่ะถือชิงเลยแล้วพวกนั้นน่ะ ไปล่ะ เดี๋ยวๆๆซูมเข้าไปกันพูดล่ะ <laughs> ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ